ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ของผมอีกตามเคยนะฮะ วันนี้ผมจะมา รีวิวตัว keg นะฮะ keg เบียร์หรือว่า กาแฟไนโตก็ได้นะฮะ อันนี้ส่วนตัวกาแฟไนโตเนี่ยต้องให้ทางผู้รู้เขา แนะนำนะฮะ แต่ของผมเนี่ยก็จะเอามาใช้ในเรื่องของการทำ เบียร์ craft นะฮะ การทำคราฟต์เบียร์นะฮะ แต่คราฟต์เบียร์เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยยังเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายอยู่นะฮะ ก็อันนี้ผมทำไว้เพื่อศึกษานะฮะ ผมไม่ได้ว่ามีจำหน่ายหรือยังไงหรือแต่แดงใดนะครับ ผมทำแบบเล่นๆนะฮะ อันนี้ผมสั่งมาจากที่ร้านเนี่ย ร้านเนี่ยผมเอาสลากออกไปแล้ว อ่าตัวนี้ผมก็เป็นกล่องนะฮะ ผมสั่งมาได้ประมาณสัก หกพันหกสิบ บาท เอ้ย โทษที หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ บาท ก็มันปกติมัน หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะฮะ อันนี้ก็ถูกสุดแล้ว เพราะว่าถ้า ท่านใดเนี่ยถ้าเคยหา keg ราคาถูกนะฮะ ก็จะ ไปเจอกับพวกที่มันเป็นอุปกรณ์แยกนะฮะ เช่น หัวอัดแก๊สนะฮะ หัวอัดแก๊สราคาหัวละ ห้าร้อยห้าสิบ ถัง keg เปล่า แปดร้อย ก๊อกอีก ห้าร้อย ตัวหัวจอยอีก สองร้อย คือเบ็ดเสร็จประมาณ สองพัน กว่าบาท แต่ตัวนี้เนี่ยมัน ผมเห็นแล้วมันถูกดีเออผมก็เลยลองซื้อมาใช้แล้วก็ครั้งแรกนะฮะที่ผมจะมา unbox นะฮะให้ทุกท่านเนี่ยได้ เห็นกันพร้อมกันนะฮะเผื่อท่านได้สนใจก็จะได้เป็นไกด์หรือแนวทางก็ได้นะฮะผมสั่งมานี่คือนี่นะฮะเป็นถังเบียร์ตอนแรกนึกคิดว่ามันใหญ่ เล็กนิดเดียวเองนะฮะนิดเดียวเอง ผอมด้วยแล้วก็สูงนะฮะแล้วก็จะมีฝาสแตนเลสปิดตัวข้างบนไว้ ให้อย่างนี้นี่อย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นฝาสแตนเลสนะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นภายใน keg นะฮะที่ ผมได้ซื้อมานะครับผมส่วนอุปกรณ์ข้างในก็จะมีเป็น สายซิลิโคนอย่างนี้ยาวประมาณสัก หนึ่งเมตรนะฮะยาวประมาณสักหนึ่งเมตร เอามาให้แล้วก็ มีเป็นกล่องนะฮะโดยกล่องตัวนี้เนี่ย เขาบอกว่ามันเป็นกล่อง อหัว ก๊าซนะฮะคาร์บอนไดออกไซด์ตัวนี้ ผมว่าอันนี้ผมไม่ทราบเลยนะว่าไอ้ตัวเม็ดตัวเนี้ย ลูกยางซีลตัวนี้มาใส่ยังไง เพราะว่าอันนี้ผมเพิ่ง unbox ครั้งแรกเลยนะครับ แล้วก็แล้วก็ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับก๊าซ งานเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ อันนี้ตัวปรับก๊าซนะอันนี้เป็น เกวัตนะฮะโดยเป็นหน่วยเป็น พี เอส ไอ แล้วก็เอ่อต่อมา เป็นนี่เลยก๊อก ก๊อกเปิดเบียร์นี่นะฮะอันนี้เป็นก๊อกเปิดเบียร์ ก๊อกเปิดเบียร์ก็จะประมาณนี้นะฮะใช้วิธีการงัดงัดงัด เอานะครับ อ๋อต่อมาก็จะเป็น ตัวฝานะฮะฝานี่จะเป็นพลาสติกนะฮะฝาเป็นพลาสติกมีตัวใส่ เกลียวของ ก๊าซแล้วก็ตัวใส่ตัวออกของรูเบียร์นะครับ ชืบแล้วก็ มี นี่นะฮะ แท่งแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มาให้หนึ่งแท่งนะครับแต่ก็ไม่มีที่ ที่ใส่ผมว่าน่าจะต้อง เอ๊บิด บิดเข้านี่
เอาในบอกโกโปรบริษัท
ก็ช็อตอะ
เอาของบริษัทขายเลย
อืม
เกี่ยวเถอะวะ